สวัสดีวัยรุ่นชาวประมงครับวันนี้อยู่กับมาวินใน map Fisch กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาสอนหาเบ็ดที่โกงที่สุดณตอนนี้นะครับซึ่งเป็นเบ็ดที่โกงมากๆนะครับจากที่พี่ลองตกมาแล้วนะครับก็คือเบ็ดนี้ครับ Ender Moss Sleeper นะครับเป็นเบ็ดที่ค่อนข้างที่แบบว่าโกงแบบโกงมากๆเลยนะครับเออซึ่งวิธีการทำมันก็ค่อนข้างยากนะครับยากตรงที่ว่าเราต้องหาไอ Ender Moss Jaw นะครับ เออ ซึ่งพี่ก็ได้ craft ไปแล้วเนาะ มันไม่มีในตัวเนาะ อ่า วันนี้เราจะมาสอนวิธีการหานะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราอะไปทำ quest อ่า ประตูของ Lost Jungle ก่อนนะครับ อ่า Lost Jungle เนี่ยก็จะเป็นเกาะใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับ ก็คือเกาะนี้ครับ Lost Jungle อ่ะ พอทำเสร็จแล้วมันจะมีอันนึงที่เป็นมอสอะไรสักอย่างนะครับ ที่เป็นโทเทมนะครับ แล้วก็พอเราทำเสร็จแล้วก็เรามาที่เกาะ Roslit Bay นะครับ เกาะ Roslit Bay เนี่ยให้เราเนี่ยตกด้านหลังนะครับหรือว่าจะขับเรืออ้อมไปทางน้ำก็ได้นะครับ ซึ่งเราเปิดเรดาร์ก็ได้หาคำว่า clam นี่ครับ อ่า คือมัน มันต้องเป็นระดับ exotic เนาะ เออ ไอไข่มุกนั้นเนาะ ซึ่ง อ่า เราตกก็ เนี่ย เหมือนเราได้ตกใจสีแดงปกติเลย แต่ว่า เนี่ย เห็นปะมันจะสุ่มนะครับ เนี่ย เห็นไหมเบ็ดของตัวเนี้ยมันจะเบิ้ลปลามาให้เราเนาะ ทุกๆสองนาทีเนาะ เนี่ย ไข่มุกเนี่ย พอเราตกมา มันจะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึง มันจะ อ่า สุ่มนะครับว่าเราได้ไข่มุกด้านในคืออะไรตอนแรกที่เราตกอ่ะเราคือเราจะได้หอยเนาะ หอยมันจะมีไข่มุกด้านในเนาะ เนี่ยเห็นปะอันนี้จะได้ big big clam ไม่ใช่ดิ มันจะเป็น pearl เออ pearl pearl ก็คือไข่มุกเนาะ โอเค เดี๋ยวลองดูอีกสักรอบนึงเนาะ พี่ฟาร์มมาประมาณไม่ได้นานมากนี่เห็นปะจะได้ rose pearl นะครับ อ่ะก็คือพอเราได้เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบในพี่ได้ craft ไปแล้วเนาะ คือมันจะสุ่มไข่มุก แล้วพอเราตกได้หอยเนี่ย มันจะสุ่มไข่มุกเนาะ ไข่มุกเนี่ย มันจะมีตั้งแต่ pearl ธรรมดาแล้วก็ ไม่ดิสลิเบดิ เออ ไข่มุกธรรมดานะครับ อ่า ที่เราตกได้เลยจะเป็นหอยตัวนี้เนาะ เออ หอยตัวเนี้ย มันจะสุ่มเนาะ ว่าจะได้ไข่มุก อ่ะ อันนี้คือไข่มุกธรรมดา มันจะสุ่มตั้งแต่ pearl แล้วก็อะไร Gilded Pearl นะครับ แล้วก็ Rose Pearl แล้วก็อะไรเนี่ยเมลวูเมลวีเมลเมลอะไรเนี่ยเออ pearl นะครับ แล้วก็ Deep Pearl มันจะสุ่มทั้งหมดนี้เลยนะครับ แล้วก็ Aurora Pearl ที่มันได้ยาก แล้วก็อันสุดท้ายครับ Golden Sea Pearl ชิ้นนี้แหละที่เราต้องการนะครับ Golden Sea Pearl นี่แหละ ชิ้นเนี่ยที่เราต้องการก็คือหนึ่งชิ้น แล้วก็อันต่อไปพอเราทำอ่าไอถ้ำที่พี่บอกตั้งแต่อ่าต้นคลิปมาเนาะ เออ ไอถ้ำเนี่ยมันได้อ่ามันจะได้โทเทมอันหนึ่งครับ โทเทมเนี่ยไอเทม Temple Eye เนี่ย warp มาตรงนี้ได้เนาะ เออ ซึ่งมันต้องขึ้นคำว่า Ender ตรงนี้เนาะ Ender ไอ้ Moss Jaw เนาะ เออ ถึง ถึงเราจะตกได้เนาะ ซึ่งเป็นตัวที่ใหญ่ๆเนาะ เป็น เป็นไอเคเนาะ มันจะมีตัวธรรมดากับตัว secret เนาะ มันจะเป็นตัว secret ในใครที่ยังตกไม่ได้ มันจะหน้าสมุดยังไม่เปิดนะครับ อ่า Ender เนี่ย มันจะมีตัว Exotic ก็คือไอ้ Moss Jaw กับ Ender Moss Jaw นี่คือตัว secret เนาะ เราต้องหาตัวนี้เนาะ พอเราได้สองอย่างนี้ครบถ้วนแล้ว แล้วก็เราเปิดถ้ำอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ มาที่อ่า มูดวูดนะครับอ่ามาเพื่อประเมินปลานะครับประเมินปลาในที่เนี้ยเราต้องหาเราต้องหาอ่าสถานะอะไรครับนี่ครับสถานะนี่นะครับที่มันจะเป็นออร่าสีเขียวๆอย่างนี้เนาะเออหรือก็เรียกว่าเป็นอ่าชาวเด็ดเนาะเออมันจะเขียวๆเนาะแล้วประเมินไข่มุก Golden Sea Pearl ไปที่ Ancient ได้เลยครับพอเราได้สองอย่างอ่าที่พี่บอกไปก็มา Ancient เลยอ่าเบ็ด ตัวนี้นะครับนี่ นี่นะครับอย่างที่พี่บอกไปก็จะมีไข่มุกแล้วก็อันนี้ครับ Mossy Mossy นะครับตัวนี้ที่ได้จากการอ่า เปิดถ้ำเออที่ทำถ้ำเนาะมันจะได้ตัวนี้มาแล้วก็ตัวนี้นะครับ Ender Moss Jaw นะครับแต่แต่ดูในในในนี้เหมือนเหมือนเหมือนไม่ต้องติดสถานะปะ Ender ไม่ต้องติดปะเออ Ender ไม่น่าต้องติดปะมันเป็นเบ็ดที่โกงมากนะครับอ่ะเราจะมาพูดถึงอ่า passive ของตัวเบ็ดเนาะ passive ของตัวเบ็ดก็คือมันจะบังคับน้ำหนักให้เพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าโอกาสในการติด Shrouded เนี่ยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บังคับเพิ่มน้ำหนักเนี่ยคือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็เหมือนเรามี Enchant อาร์ ซี Overlord แบบฟรีๆเลยนะครับแล้วก็โอกาสในการติด Moss Mossy นะครับเป็นสถานะที่คูณ สิบหก นะครับ passive อันต่อไปก็คือเพิ่มความเร็วคืบหน้านะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจะมี passive พิเศษก็คือทุกๆสองนาทีมันจะสุ่มปลาที่เราตกในบ่อนั้นนะครับส่วนใหญ่จะเป็นปลาแรเนาะสมมติเราไปตก Colossal Blue เนาะเราตก Colossal Blue เนี่ยเราตกได้ตกใจแดงตกได้ของขยะทั่วไปหรือของที่มันหาง่ายๆมันจะสุ่มนะครับเออว่าจะได้ปลาเบิ้ลนะครับทุกๆสองนาทีเนาะ Mossy ด้วยนะอ่าพอตกไปปุ๊บปลามันเบิ้ลมาการันตี Mossy มากกว่านะพี่เพราะพี่ตกไปเหมือนจะได้ Mossy ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเราตกไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอครบสองนาทีปั๊บมันจะเบิ้ลปลาให้เราไม่ว่าเราจะตกอะไรตอนนั้นนะครับเบ็ดนี้พี่มองว่า meta มากๆสำหรับตัวนี้ในการหาเงินนะครับใครที่ยังไม่มีก็รีบหานะครับเพราะว่าแบบฟิกกำลังจะอัปเดตวันนี้ตอนประมาณห้าทุ่มนะครับเราฟาร์มปลาไปเราไม่ควรขายนะครับเรารอขายตอนที่มี Midas มาครับหรือ Midas Storm นะครับเป็นหรือ Golden Storm เนี่ยเป็นเงินคูณสองนะครับทุกตัวนะครับเออซึ่งพี่ก็ได้ฟาร์มมาอันนี้พี่ลองไปฟาร์มของอ่า ฟาร์มของอันนี้ฟาร์มของ Mossy ดูนะครับใช้เบ็ดนี้ฟาร์มนะครับอันนี้ดูปลาที่พี่ติด Mossy เนาะอันนี้ได้จากอ่าปลาที่ไม่ใช่อันนี้ได้จากอ๋อ อันนี้นี่ได้จาก ไอ้ Castaway Crypt ดูนะครับพี่ไม่กี่ตัวดูมันเบิ้ลปลาโหดมากนะเออ เนี่ยเอาดูแค่ Ancient พี่เนี่ย ดู Ancient เนี่ย เนี่ยดู Ancient เนี่ย เนี่ยกี่ตัวสอง สองสองสามตัวสี่ ห้าอันนี้ไม่ใช่เมกาโลดอนเมกาโลดอนมันก็ทำได้นะครับนี่มัสลูเกอร์พี่ก็เบิ้ลมาแล้วเนาะนี่นะครับ Ethereal นะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวแปดเก้าสิบสิบเอ็ด Ethereal นะครับเรื่องมันมันเกิดยากมากเนี่ย Ethereal ตัวเนี้ยตัวสีชมพูเนี่ยมันเกิดยากมากแล้วดูครับ โคตรโกงอ่ะเดี๋ยวพี่ไอเช็คราคาให้ดูนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวจะหาหาตัวที่แบบไปอ่ารีน้ำหนักแล้วเนาะเออ Ethereal เนี่ย เบิ้ลแบบถ้ามันเบิ้ลดวงดีๆจริงๆก็สี่ห้าสี่ห้าตัวมีอย่างต่ำเลยเนาะห้าล้านนะครับถ้ารีน้ำหนักห้าล้านถ้าขายช่วงคูณสองก็คือสิบล้านเรามีสิบตัวแล้วได้ร้อยล้านทุกคนคิดดูดิร้อยล้านโอ้โหแบบไวมาก อ่ะเรามาลองดูของไอไอที่ตกจาก Castaway Cliff อันนี้ไม่รีน้ำหนักเลยครับเพราะเพราะพี่ไม่น่าจะไม่รีน้ำหนักแล้วเพราะว่ามันเยอะเกินเนาะนี่ Castaway Cliff ตัวละแปดแสนนะน้องๆตัวละแปดแสนแล้วดูตัวที่มันแบบได้มาดิแบบเยอะมากเลยนะ ร้อยสองร้อยตัวแปดแสนนะสิบตัวแปดล้านร้อยตัวแปดสิบล้านทุกคนคิดดูมันโกงขนาดไหนโกงมากยิ่งใครมีนิวเคลียร์นะพี่บอกเลยแบบโอ้โหโคตรโกงครับพี่บอกเลยนะเออสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้จริงๆเนาะอยากให้ทุกคนได้ครับจริงๆก่อนมันจะ nerf นะพี่ว่าไม่มี nerf แน่นอนนะครับอัปเดตสำหรับคืนนี้เนาะรีบฟาร์มก่อนก่อนก่อนจะถึงอัปเดตเนาะเพราะมันจะมีคูณสองเงินเนาะแล้วก็รีบขายตอนช่วงคูณสองนะครับแล้วดองไว้เรื่อยๆเลยเออสำหรับวันนี้ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาวินด้วยนะ